สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เฮาสิมาเล่าเรื่องความฝันให้ฟังเด้อ อันเนี้ยนะคะคือเว้าภาษาไทยหรือภาษาลาวดีล่ะ ภาษาลาวโปกๆโลดเนาะ ก็คือว่าเฮาเห็นเป็น คือจั่งว่าเฮานอนแม่นบ่ แต่ว่าพักหลังๆเฮานี่นอนเป็นแบบคนนอนคว่ำอะ มันนอนคว่ำ เฮาจั่งบ่ปวดหัวไหล่เด้ มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะ หากแต่มันสิทรมานช่วงนอนเนาะ นอนนี่บ่ได้เลย พลิกคว่ำพลิกหงายอยู่นั่นแหละ ตะแคงนอนบ่ได้เลยค่ะ ทรมานขนาด และด้วยความที่ทรมานนี่มันอาจสิเฮ็ดให้เฮาแบบบ่ฝันบ่ คือจั่งใดเฮาก็บ่รู้นะ ปกติเฮาบ่ค่อยฝันเนาะ บาดตะนี้คือจั่งจนเฮาลืมเด้ เอ้า มื้อนี้เฮาลืม มื้อคืนนี่นะ เฮาลืมว่าเฮาฝัน เฮาบ่ได้มาเว้ากับแม่ แม่โทรศัพท์มาตั่ว เฮาจั่งมาคิดออก เอ้า มื้อคืนนี่มันก็มีอยู่เด้ วาบหนึ่งขึ้นมาแหม แวบเดียวเองนะ อันที่เฮาเห็นหั้นบ่ อันเฮานี่นอน ท่านอนเฮามันอาจจะแปลกพิสดารเนาะ เคิ่งโตเฮาน่ะเป็นซีกนะ ซีกทางซ้ายนี่สิอยู่เทิงเตียง แต่ซีกทางขวาเฮาสิอยู่ใต้เตียง <laughs> คล้ายๆกับคนแบบนอนตกเตียงหั้นนะ แต่ว่าตกครึ่งหนึ่งอะ แล้วเฮาเอาหัวเข่าไปค้ำไว้แล้วก็นอนหั้นน่ะ เพราะว่าไอ้หัวไหล่เฮามันบ่โดนกระทบเด้ มันก็เลยหลับ ในช่วงนั้นล่ะเฮ้ย คือจั่งว่าเฮาสะลึมสะลือแบบสิคลานขึ้นมาเทิงเตียง แต่เฮาก็ยังเห็นว่าเฮาหลับอยู่ กึ่งหลับกึ่งตื่นหั้นน่ะ เฮาเห็นภาพมันวาบขึ้นมานี่ล่ะ เฮาก็มาหานี่โลเคชันแบบนี้เลยเนาะ เฮาก็มาคิดออก มันเป็นถนนเส้นหนึ่ง เส้นเดียวเด้ เส้นเก่าๆ ในความรู้สึกของเฮามันบอกว่าเป็นถนนเส้นเก่า เส้นเดียวเลยนะ เส้นเดียวเลย เก่าๆ ฮ้างๆ ฮ้างๆ เก่าๆ เส้นเดียว ถนนเส้นนี้ และก็มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงไอ้ต้นถนน แต่ด้วยมันก็คือจั่งว่าสงสัยเฮาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องหน้ากากเข้าไปนำ เฮาเห็นหน้ากากสีดำใหญ่ๆ ขนาดเลยเด้ เห็นฮอดลูกตาเป็นท่อ เป็นท่อ เป็นโกงๆ ค่ะ เป็นกวางๆ อะ หากแต่ว่าผัดมองไปเห็นวิวข้างหลังนะ อันหน้ากากกวางๆ หั้นนะ คือจั่งมันมาวางแบบใหญ่ๆ ทับอีกเทื่อหนึ่ง เฮาก็เลยบ่มั่นใจว่าเฮาฝันอยู่บ่จั่งใด เฮาอาจจะคิดมากไปเก็บเอา ไปเก็บเอาคลิปที่เฮาไปเฮ็ดเกี่ยวกับหน้ากากเนี่ยเอามาฝันก็ได้ ความคิดของเฮาเนาะ เฮาเลยปล่อยผ่านหั้นนะ หากแต่ว่าแม่เฮาโทรมาบัดนี้ เรามาเว้ากันเรื่องความฝัน มันละเข้าแก๊ปกันหั้นแหม เพิ่นก็ฝันคล้ายๆกับว่าเป็นอิหยังเก่าๆจั่งซั้นเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่เอ่ยถึงเรื่องของเพิ่นเนาะ นั่นล่ะ บ่อยากไปซูนเพิ่น ให้เพิ่นมั่นใจก่อน แต่ว่าสำหรับเฮา เฮาเห็นแค่นั้น เฮาก็ว่า อ้าว คันว่าเฮาเฮ็ดคลิปเก่าเป็นหยังเฮาจะต้องเห็นผู้หญิงมายืนอยู่ตรงหัวมุมหั้นพร้อม ผู้หญิงบ่แม่นผู้หญิงเฒ่าเด้ ผู้หญิงสาว แต่ว่าใส่ชุดเสื้อผ้าเก่าๆ เก่าเบิดเลย ทุกอย่างเก่าเบิดเลย เป็นเก่าๆแหม วิวทิวทัศน์ถนนเส้นก็เส้นเก่าๆ นั่นล่ะ ที่เฮาเห็นน่ะ สรุปเด้อ เฮาเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงถนน ผู้หญิงผู้เดียวเด้ ผู้เดียว บ่แม่นผู้เฒ่า ผู้สาว หัดแต่ว่าใส่เสื้อผ้าเก่าๆ เก่าๆนะ เสร็จแล้วถนนก็เป็นถนนไอ้ขี้หินแห่เด้ ถนนขี้ดิน ดินแดงเลยแหละ เก่าๆ ข้างๆก็เป็นป่าหญ้า นี่ แบบวิวทิวทัศน์แบบจั่งซี้เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นคอนกรีตเนาะ แต่ว่าที่เฮาความฝันเป็นคล้ายๆถนนเข้าไฮ่เข้านาหั้นนะ เป็นเก่าๆ ฮู้แต่ว่ามันเก่า อันนี้ก็ลองไปพิจารณากันเอาเด้อว่ามันสิบอกถึงอิหยัง เฮาเห็นแค่แวบเดียวจริงๆ แล้วเฮาก็คลานโก้ยขึ้นมา เปลี่ยนท่านอน <laughs> หั้นล่ะค่ะ นี่แหละคืออยากจะเอาเว้าให้ฟังเนาะ